แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สองร้อยหกไม่มีคุณสมบัติเป็นพ่อของข้า ภายในลานเหลือเพียงซ่งสือชูและฉีเหวินเฉิง ฉีเหวินเฉิงเหลือบมองซ่งสือชูพร้อมกับเลิกคิ้ว ไปรักษาเจ้าโง่หวังฮั่นมาหรือ อืมซ่งสือชูตอบจากนั้นก็กอดอกจ้องมองฉีเหวินเฉิง มองถั่วในมือของเขาและรูปร่างหน้าตาที่สมบูรณ์แบบของเขา ดวงตาของนางหรี่ลงด้วยความสงสัย ภายในใจก็คิดว่าถ้าจับโยนไปไว้ที่หอหนานเฟิงคงกลายเป็นดาวเด่นของที่นั่นเป็นแน่ แผ่นหลังของชีเหวินเฉิงเย็นวาบขึ้นมาทันทีเขาหันกลับไปมองซ่งสือชู และสบตากับนางที่จ้องมองมาไม่วางตา เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ไม่มีอะไรซ่งสือชูส่ายหน้าแล้วหันหลังเดินไปที่ห้องครัว นางยังไม่ได้พูดเลยว่าอยากจะเอาชีเหวินเฉิงไปขายที่หอหนานเฟิง นางไม่ใช่คนอัดขัดขาดสนเรื่องเงินทองสักหน่อย ชีเหวินเฉิงเดินไปที่ห้องครัวมีเพียงอาหารอร่อยเท่านั้นที่เขาจะไม่พลาด ซ่งสือชูเหลือบมองแผ่นหลังของชีเหวินเฉิงอีกครั้ง ยกมือขึ้นบีบเนื้อที่เอวของตนเองออกกำลังกายทุกวันถึงได้รักษาหุ่นจนเป็นแบบทุกวันนี้ หรือว่าบางทีฉีเหวินเฉิงอาจแอบลดน้ำหนักในตอนกลางคืน อย่างไรก็ตามนางไม่เคยเห็นฉีเหวินเฉิงออกกำลังฝึกวรยุทธ์วันละสองชั่วยามอย่างกู้จิงหยวนเลย หญ้าในฤดูใบไม้ผลิเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ถอนหญ้าแค่ไม่กี่วันก็สูงเกือบเท่านิ้วมือแล้ว ซ่งสือชูถือจอบเดินไปที่ไร่ก้มหน้าก้มตาใช้จอบถางหญ้า สัมผัสประสบการณ์ชีวิตชาวไร่ชาวนาที่แท้จริงว่าเป็นเช่นไร ระหว่างทางพอเหนื่อยก็นั่งพักใต้ต้นไม้ดื่มน้ำสักถ้วยให้ชื่นใจแค่นี้ก็สบายใจแล้ว สำหรับเกษตรกรไม่มีอะไรจะสบายใจไปกว่าการได้ชมพืชผลที่เติบโตออกมาจากพื้นดินแล้ว ซ่งสือชูมองดูต้นข้าวโพดที่เติบโตสูงขึ้นจากพื้นดินด้วยรอยยิ้ม พอหันหลังกลับไปก็พบว่ามีชายชราที่ไม่คุ้นเคยปรากฏตัวอยู่ริมถนน เสื้อผ้าที่เขาสวมอยู่ไม่สามารถบอกได้ว่าทำมาจากวัสดุอะไรแต่คงจะใส่สบายอย่างยิ่งเป็นแน่ เขาขี่ลาตัวหนึ่งและเดินอยู่บนถนนอย่างเชื่องช้า บนถนนมีเด็กน้อยเดินจูงลาด้วยคนหนึ่ง ชายชราและเด็กคนนั้นดูไม่เหมือนคนที่หมู่บ้านข้าวสาร แม่นางตรงนั้นขอถามว่าหมู่บ้านข้าวสารต้องไปอย่างไรหรือ เด็กชายตัวเล็กที่จูงลาเห็นซ่งสือชูจากไกลๆก็อ้าปากตะโกนถาม หมู่บ้านข้าวสารหรือ พวกเจ้าจะไปทำอะไรที่หมู่บ้านข้าวสารหรือ ดูจากเสื้อผ้าที่ใส่กับสำเนียงการพูดพวกเจ้าแล้วไม่เหมือนคนมาจากในหมู่บ้านเลย ดูเหมือนพวกที่มาจากเมืองหลวงมากกว่า เพราะก่อนหน้านี้ก็มีคนหนึ่งที่ไม่มีสมองในหัวคิดแต่เรื่องใต้สะดืออย่างหวังฮั่น ยามนี้ยังมีชายชราที่ดูเฉลียวฉลาดอย่างยิ่งมาอีก เมืองถงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆซ่งสือชูถอนหายใจในใจแล้วถามต่อไป จะไปหาผู้ใดที่หมู่บ้านเข้าซานหรือให้ข้าพาพวกเจ้าไปดีหรือไม่ ซ่งสือชูกล่าวพลางคว้าเชือกจากมือของเด็กชายและจูงลาเลี้ยวกลับบนถนน เด็กชายมองไปยังชายชราที่ขี่อยู่บนหลังลาชายชรายิ้มแล้วพูดว่า ไปหาลูกชาย เจ้าลูกชายอกตัญญูนั่น หลังจากพูดคุยกับชายชราไม่เท่าไหร่ ก็ยืนยันได้ว่านี่เป็นชายชราที่เฉลียวฉลาดมีสติปัญญาเป็นเลิศ ไม่ได้มีความคิดชั่วร้ายแต่อย่างใดซ่งสือชูนำทางไปที่ทางเข้าหมู่บ้าน ว่ามาสิจะไปหมู่บ้านใดข้าจะได้ไปส่งพวกเจ้า พอซ่งสือชูพูดประโยคนี้เสร็จขาของเด็กน้อยก็อ่อนแรงทันที เขาไม่ได้โง่เมื่อครู่เขาเดินไปรอบหมู่บ้านนี้รอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้ยังจะมานำทางอีกนี่เขาจะต้องเดินไปอีกหมู่บ้านหนึ่งถึงจะถึงเป้าหมายใช่หรือไม่ เขารีบปฏิเสธซ่งสือชูทันที ซ่งสือชูเลิกคิ้วแล้วยักไหล่จากนั้นก็โยนเชือกในมือให้เด็กน้อยแล้วเดินกลับบ้านคนเดียว เมื่อกลับถึงบ้านนางก็เปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูด้านนอกซ่งสือชูก็เดินไปเปิดประตู พอเห็นหน้าเด็กน้อยแววตาของนางก็ฉายแววหยอกล้อ เด็กน้อยเจอกันอีกแล้วนะ เจ้าเหตุใดเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ เจ้าเป็นผู้ใด แววตาของเด็กน้อยดูระแวงขึ้นมาเขาเหยียดมือออกพร้อมกับเอาลามาขวาง จ้องไปทางส่งซื่อจูด้วยดวงตาเบิกกว้างสายตาระวังภัยอย่างเต็มที่ ซ่งสือชูยิ้ม นี่คือบ้านของข้า ฉะนั้นข้าอยู่บ้านของข้าก็เป็นเรื่องปกติ แต่พวกเจ้า สายตาของซ่งสือชูเลื่อนไปที่ชายชราและเด็กน้อยที่หันกลับมา จากนั้นก็ขยับตัวเปิดทางให้เข้ามาสิ นายท่านท่าน ท่านกรุณารอสักครู่ข้าจะเข้าไปข้างใน หากว่าไม่มีอันตรายใดๆท่านค่อยเข้าไปดีกว่านะขอรับรู้สึกว่าที่นี่ไม่ปกติสักเท่าไหร่ เด็กชายกลืนน้ำลายสีหน้าของเขาก็ดูระแวงมากขึ้น ชายชราลงจากหลังลาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ไม่ต้องหรอกเป็นที่นี่แหละ จากนั้นก็ก้าวนำเด็กน้อยเข้าไปด้านใน ด้านนอกลานมีสุนัขร่าเริงตัวหนึ่งและไก่อีกสองตัว พอเห็นว่ามีคนแปลกหน้ามากมายในลานบ้านเสี่ยวไป ไก่ต้มและไก่น้ำแดงก็ไปยืนอยู่ตรงมุมกำแพงแล้วจ้องไปที่คนสองคนที่เข้ามาอย่างระแวง สายตาของสุนัขจับจ้องไปที่ซ่งสือชูครู่หนึ่งพอไม่รู้สึกถึงการต่อต้านใดๆจากนาง พวกมันก็หลับตาลงแล้วหลบตัวอยู่ในที่มุมเย็นๆชายชราละสายตาจากสุนัขไปที่ดอกไม้ดอกไม้เติบโตได้งดงามนัก มองแล้วให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวา พอยืนอยู่ในลานบ้านเขาก็สัมผัสได้ถึงอากาศบริสุทธิ์รู้สึกสบายอย่างยิ่ง เขาเหลือบมองซ่งสือชูพร้อมกับพยักหน้าแล้วเดินเข้าไปข้างในต่อ ลานด้านในสะอาดสะอ้านปลูกต้นหวายต้นใหญ่ไว้และยังผลิออกสีขาวบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมสะอาดจางๆยังมีต้นพุทราที่ยังไม่ได้ตัดกิ่งไม้แห้งออก หนามด้านบนต้นแหลมคมยิ่งนอกจากนี้สองข้างทางยังปลูกผักอีกด้วย บางอย่างก็รู้จักบางอย่างก็ไม่รู้จักเต็มไปด้วยชีวิตชีวาทำให้รู้สึกจิตใจเบิกบาน การกลับบ้านในอุดมคติคือการใช้ชีวิตเช่นนี้ ยามเช้าไปดูแลผักในสวนพอตกเย็นก็เอนกายบนเก้าอี้หวายใต้ต้นไม้อ่านหนังสือหรือสอนหลานชาย น่าเสียดาย สถานการณ์ในเมืองหลวงทำให้เปลี่ยนแปลงไป การอาศัยอยู่ในสถานที่นั้น จำเป็นต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนแม้ว่าจะออกจากกัวจื่อเจี้ยน แต่ก็ยังไม่อาจหลุดพ้นจากการพัวพันของขั้วอำนาจเหล่านั้น ตอนนี้ได้มาในสถานที่แห่งนี้ ทำให้ชายชราอารมณ์ดีเป็นอย่างมาก ท่านเป็นบิดาหรือญาติผู้ใหญ่ของชีเหวินเฉิงหรือ ซ่งสือชูเห็นชายชรามีสีหน้าพึงพอใจอย่างยิ่ง นางจงเอ่ยถามด้วยความสงสัย ชายชราพยักหน้า แม่นางน้อยเจ้าคือซ่งสือชูผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วอำเภอหรือ เลื่องลือหรือ ซ่งสือชูแปลกใจนางไม่เคยได้ยินผู้ใดเล่าลือชื่อเสียงของนางมาก่อน เด็กน้อยก้าวไปข้างหน้าหลายก้าวไปยืนอยู่ตรงหน้าของซ่งสือชู พร้อมกับยกแขนของตัวเองขึ้น เรื่องนี้ข้ารู้ข้ารู้ในเมืองถงมีคนลือกันว่าเจ้ารังแกผู้ที่แข็งแกร่งเพื่อช่วยผู้ที่อ่อนแอทำร้ายพวกอันธพาล ทำร้ายพวกอันธพาลอย่างนั้นหรือ ซ่งสือชูแปลกใจนางไปมีเรื่องกับพวกอันธพาลตั้งแต่เมื่อใด เจ้านี่เองและเขายังบอกอีกว่าเจ้าแก้แค้นปกป้องพวกบ่าวหญิงที่อยู่ในร้าน แต่กระนั้นในเมืองถงก็พูดถึงเจ้าทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี ยังบอกอีกว่าเจ้าเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิต ไม่มีคุณธรรมเหมือนหญิงสาวทั่วไปไม่สมควรมีชีวิตอยู่ เด็กน้อยพูดพร้อมกับจ้องหน้าซ่งสือราวกับจ้องตัวละครที่ตนเองชื่นชอบกระโดดออกมาจากหนังสือนิทาน เจ้างามถึงเพียงนี้อย่างไรก็ต้องได้ออกเรือนแน่นอน หากไม่ได้แต่งออกไปจริงๆก็รอให้ข้าโตแล้วข้าจะมาสู่ขอเจ้าเอง เด็กน้อยพูดจริงทำจริงตั้งแต่ที่เขารู้ว่านางคือซ่งสือชู ไม่เพียงจะโดนหลอกให้เดินอ้อมเท่านั้นท่าทางของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ครั้นชายชราได้ยินคำพูดของเด็กน้อยแววตาของเขาก็เผยรอยยิ้มใจดีออกมา ซ่งสือชูมองลงไปที่เด็กชายที่เตี้ยกว่านางเผยรอยยิ้มเหมือนแม่มองลูก กินข้าวให้อิ่มโตกว่านี้แล้วค่อยพูดถึงเรื่องแต่งงาน เจ้าจะรีบไปที่ใดกัน ข้าอยากแต่งงานกับเจ้า เด็กชายพูดพร้อมกับพยักหน้าอย่างแรง กู้จิงหยวนและซ่งอวินเดินตามกันเข้ามาจากลานด้านนอก พอได้ยินคำพูดของเด็กน้อยสีหน้าของกู้จิงหยวนก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ยังไม่ทันที่เขาจะคิดได้ว่าจะทำอย่างไรกับเด็กน้อย ซ่งวินก็ลงมือก่อนแล้วเขาพุ่งเข้าใส่เด็กชายแล้วผลักอีกฝ่ายลงไปบนพื้นจนตัวกลิ้ง ต่อยจนใบหน้าของเด็กน้อยบวมแดงซ่งวินถึงจะกล่าวว่า ขนาดข้าเจ้ายังเอาชนะไม่ได้ ฉะนั้นเจ้าไม่มีคุณสมบัติจะมาเป็นพ่อของข้า แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สองร้อยเจ็ดจิตใจบริสุทธิ์ เด็กชายปัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้าแล้วค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหลังชายชรา ดึงขากางเกงของชายชราชายชราก้มมองดูเด็กน้อยก็ค่อยๆเบะปากร้อง ฮือออกมาเสียงดัง ร้องออกมาเลยไปร้องไห้ตรงต้นไม้ไป ชายชราลูบหัวเด็กชายและชี้ไปที่ต้นพุทราที่ปลูกในลานบ้าน เด็กชายเดินโซเซไปที่ใต้ต้นไม้แล้วเอนหลังพิงต้นไม้ร้องให้เสียงดังขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆราวกับว่าได้ลิ้มรสความทุกข์ที่แสนทรมานที่สุดในโลก ซ่งอวินตะลึงงันและอดไม่ได้ที่จะมองขากางเกงของเด็กคนนั้น เขาเป็นชายจริงใช่หรือไม่ร้องให้ราวกับจะเป็นจะตาย ครั้นได้ยินเสียงโศกเศร้าเขาฟังแล้วก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที ส่ายหน้าแล้วเหลือบมองกู้จิงหยวนข้ายกท่านแม่ให้เจ้าชั่วคราว หลังจากพูดจบเขาก็ลากตัวซ่งชิงซานไปทางห้องหนังสือ แต่ทว่าขนาดปิดหน้าต่างห้องแล้วก็ยังปิดกั้นเสียงร้องไห้จากข้างนอกไม่ได้ ช่างน่ากลัวจริงๆเป็นมนุษย์ที่ห้ามมีเรื่องด้วยเด็ดขาด กู้จิงหยวนมองตามทิศทางที่ซ่งวินเดินจากไปแล้วเหลือบมองเด็กชายที่กำลังร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ชายชราและท่าทางของเขาก็สุภาพอ่อนโยนขึ้นมาทันที ผู้อาวุโส กู้จิงหยวนยกมือขึ้นคำนับอย่างเป็นทางการดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเคารพ สายตาของซ่งสือชูมองไปที่ชายชราที่หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับฉีเหวินเฉิงภายในใจก็พอจะเดาได้ ผู้อาวุโสฉีท่านจะพักที่นี่หรือไม่ใช่แล้วรบกวนแม่นางซ่งจัดเตรียมให้แล้ว ดวงตาของผู้อาวุโสฉีมองสลับไปมาระหว่างกู้จิงหยวนและซ่งสือชู แล้วเขาก็หัวเราะออกมาทันทีอย่างไม่ทราบสาเหตุ มีใจก็ดีคนหนุ่มสาวควรถนอมช่วงเวลานี้ไว้ พอผู้อาวุโสฉีพูดจบสีหน้าก็เผยความอ่อนล้าออกมา แม้ว่าจะนั่งบนหลังลามาตลอดทางแต่ด้วยอายุปูนนี้ของเขาแล้วก็ถือว่าลำบากพอสมควร ซ่งสือชูพาผู้อาวุโสฉีไปยังห้องปีกตะวันออกด้วยตนเอง พอจัดหาที่พักให้เรียบร้อยนางก็เหลือบไปมองเด็กชายตัวเล็กๆที่ยังคงร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้แล้วเส้นเลือดบนหน้าผากก็เต้นตุบๆนางเดินไปใต้ต้นไม้ ร้องไห้พอแล้วหรือยัง เมื่อได้ยินคำถามของซ่งสือชูเด็กชายตัวเล็กๆก็ร้องไห้หนักกว่าเดิม ซ่งสือชูลุกขึ้นแล้วเรียกเหล่าเด็กๆซ่งวิน ซ่งไปออกมาจากนั้นก็แจกขนมเค้กให้คนละชิ้น ไปยืนกินข้างต้นไม้ตรงโน้น เค้กเป็นเค้กครีมฝีมือในด้านการทำขนมของหยินผิงยังถือว่าไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แต่สำหรับขนมเค้กขอแค่ใช้วัตถุดิบอย่างดีและควบคุมความร้อนได้ แม้ว่าฝีมือจะไม่ดีขนมก็สามารถออกมาอร่อยได้ โดยเฉพาะกับเด็กน้อยที่เพิ่งมาจากเมืองหลวงและไม่เคยกินเค้ก ความหวานของครีมและผลไม้ที่ประดับบนเค้กสามารถดึงดูดต่อมรับรสของเขาได้อย่างดี เสียงร้องไห้ค่อยๆเบาลงน้ำลายก็เริ่มสอดวงตาจ้องมองไปยังกลุ่มคนที่ยืนกินเค้กอยู่ตรงหน้าตนเอง แต่ไม่มีใครคิดที่จะแบ่งขนมให้เขาก่อนเลย ซ่งไปเลียนแบบซ่งวินอ้าปากกว้างกินทีละคำคำ เขาเอาครีมขาวป้ายที่มุมปากแล้วตวัดลิ้นเลียรสชาติหวานๆก็ระเบิดในลำคอ รอยยิ้มที่พึงพอใจเผยอยู่บนใบหน้า ซ่งชิงซานก็หยิบเค้กมาชิ้นหนึ่งและเข้าร่วมกินเค้กเงียบๆเช่นด้วยกัน เด็กชายตัวเล็กมองไปที่ซ่งไปและซ่งชิงซานน้ำตาในดวงตาของเขาเริ่มคลอเบ้า จากนั้นก็หยดลงบนพื้นที่และหยดร้องไห้เงียบๆไม่ส่งเสียง แต่ก็ไม่สามารถดึงดูดความเห็นอกเห็นใจจากคนอื่นได้เลย ซ่งสือชูเห็นว่าเด็กน้อยถูกลงโทษในระดับหนึ่งจนรู้สึกพอใจแล้ว นางจึงให้หยินผิงตัดเค้กมาชิ้นหนึ่งแล้วส่งให้เด็กน้อย ตอนนั้นเองซ่งสือชูถึงรู้ชื่อของเด็กน้อยคนนี้เป็นชื่อที่เรียบง่ายมากเขาชื่อว่าเสี่ยวซงจื่อ ดูเหมือนว่าจะไม่มีชื่อที่เป็นทางการ เป็นเด็กที่ผู้อาวุโสชีเก็บมาจากด้านนอกในระหว่างฤดูศาสตร์และเหมัน แล้วก็เลี้ยงไว้ข้างกายมาโดยตลอดผู้เฒ่าฉีจึงเป็นคนที่กล่อมกล่าวบ่มเพาะเขามา แต่ว่าเสี่ยวซงจื่อไม่ได้เรียนรู้การเก็บงำอารมณ์ความรู้สึก เขาถึงได้ร้องไห้ออกมาเป็นเด็กขี้แยะเช่นนี้ อีกด้านหนึ่ง เรือนหลังเล็กในอำเภอที่หวังฮั่นอาศัยอยู่ หวังฮั่นก้มศีรษะลงเหลือบมองไปยังท่อที่ติดอยู่ในท้อง ไม่กล้าเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่แม้แต่จะหัวเราะได้เมื่อหัวเราะกล้ามเนื้อหน้าท้องจะกระทบต่อบาดแผล ทำให้รู้สึกเจ็บราวกับกำลังคลอดลูก เซินเจินจูเดินเข้ามาจากด้านนอกในมือของนางถือถ้วยยา นางเหลือบมองหวังฮั่นที่นอนอยู่บนเตียงแล้วพูดเสียงเบาว่า คุณชายดื่มยาเจ้ากะ หวังฮั่นตัวสั่นเขาจ้องมองเซินเจินจูด้วยสายตาประหลาด เขาเป็นพวกชอบอ่านหนังสือมีภาพจำความประทับใจกับหนังสือหรือผู้คนได้อย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะฉากต้าหลังดื่มยาหรือนายท่านดื่มยาก็ตาม สรุปก็คือเขาไม่กล้าดื่มยาในถ้วยที่เซินเจินจูยกมา เขาชี้ไปที่มุมโต๊ะวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวข้าค่อยดื่มทีหลัง ดวงตาของหวังฮั่นมองไปที่เซินเจินจูด้วยสายตาหวาดระแวง เซินเจินจูในยามนี้รู้สึกว่าหนังศีรษะของตนเองชาหนึบ แผ่นหลังเย็นวาบนางเม้มปาก หมอสวีบอกว่ายานี้ต้องดื่มตอนร้อนๆเจ้ากะ นางถือถ้วยยาแล้วขยับเข้าไปใกล้หวังฮั่น หวังฮั่นรู้สึกหวาดกลัวในใจแต่เขาไม่กล้าขยับตัว เข้ามาเอาตัวเซินเจินจูออกไป พอเขาตะโกนออกไปบ่าวรับใช้ที่อยู่ด้านนอกก็รีบรุดเข้ามาทันที จากนั้นก็ลากตัวเซินเจินจูออกไป หวังฮั่นสั่งให้ลูกน้องไปตามหมอมาตรวจถ้วยยาที่หกอยู่บนพื้นว่าเป็นสิ่งใด หมอคนนั้นตรวจสอบแล้วสายตาก็แปลกไป ใบหน้าของหวังฮั่นมืดครึ้มยิ่งขึ้น บอกข้ามาว่านี่คือยาอะไร หมอคนนั้นคุกเข่าลงกับพื้นด้วยความตื่นตระหนก เป็นยาที่ทำให้นกเขาไม่ขันไม่ได้รุนแรงอะไร หากกินระยะยาวจะทำให้จิตใจบริสุทธิ์ไม่มักมากในกาม พอพูดสิ่งที่ต้องพูดจบหมอคนนั้นก็ตื่นตระหนกกลัวว่าหวังฮั่นจะตัดหัวของตัวเอง สำหรับหมอฝีมือธรรมดาอย่างเขาแม้ว่าจะถูกคนอื่นโมโหใส่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่ขันหรือ เมื่อมองลงไปตรงที่ผ้าพันแผลที่ดูเหมือนซากศพภายในใจของหวังฮั่นก็คิดฟุ้งซ่าน เขาไม่คิดว่าหมอสวีจะเป็นคนสั่งจ่ายยานี้ เขาคิดว่าจะต้องเป็นเซินเจินจูที่มีความคิดเช่นนี้ นางคิดที่จะฉวยโอกาสนี้ทำลายเขาให้สิ้นซาก เมื่อไฟโทสลุกโชนก็เรียกลูกน้องเข้ามา และสั่งให้กักขังเซินเจินจูด้วยท่าทางโหดเหี้ยม ซ้ำยังกรอกยาปลุกกำหนัดให้หญิงสาวดื่มแล้วโยนนางไปไว้กับสุนัขสองตัวที่ถูกล้อฟันออก การลงโทษประเภทนี้มีเฉพาะในหอนางลมเท่านั้น แต่หวังฮั่นผู้ซึ่งกำลังโมโหเลือดเดือดพล่านเลือกใช้วิธีนี้มาลงโทษเซินเจินจู เซินเจินจูถูกกรอกยาจนสติหลุด พอหันไปเห็นสุนัขที่ดูร้ายเหงื่อเย็นก็ไหลออกมาท่วมตัว แต่พอนางพบว่าสุนัขสองตัวนี้ไม่มีฟันก็ถอนหายใจโล่งอก แต่อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น อากาศในห้องค่อยๆร้อนขึ้นทุกขณะ สุนัขก็ถูกวางยาด้วยเช่นกันดวงตาของมันแดงขึ้นเรื่อยๆ ด้านนอกห้องพอได้ยินเสียงร้องไห้ของเซินเจินจู องครักษ์ทั้งสองคนก็รีบลงดันประตูห้องแล้วเดินออกไปด้านนอก พอเห็นเรื่องเช่นนี้แล้วต้องรีบไปที่หอนางลมสักหน่อย ไม่เช่นนั้นคงได้กลั้นไว้จนระเบิดแน่ๆ หวังฮั่นขว้างยาต้มของเซินเจินจูทิ้ง แล้วให้คนสนิทที่พามาจากเมืองหลวงต้มยาให้ด้วยตนเอง แกงยาสีดำรสชาติขมปราดหวังฮั่นจิบไปคำหนึ่ง สังเกตเห็นว่าสายตาของหมอไม่ทราบชื่อที่ยืนอึ้งอยู่ในห้องเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ เขาค่อยๆวางชามในมือลง เจ้ารู้อะไร หมอลังเลอยู่ครู่หนึ่งและในขณะที่หวังฮั่นกำลังจะหมดความอดทนระเบิดออกมาเขาก็กล่าวว่า ยานี้เหมือนกับยาเมื่อครู่นี้เลยขอรับเป็นยาที่ทำให้เสื่อมสถภาพทำให้จิตใจบริสุทธิ์เป็นเวลานาน คนรับใช้ที่ต้มยาให้หวังฮั่นคุกเข่าลงบนพื้นทันทีร้องตะโกนว่า ได้โปรดขอรับคุณชายยานี้เป็นยาที่หมอสวีเอามาจริงๆขอรับ บ่าวเป็นคนต้มเองกับมือไม่มีทางผิดพลาดแน่นอนขอรับ ตั้งแต่เกิดเรื่องเซินเจินจูบ่าวก็ไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตาเลยนะขอรับ